สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า Memory Secret Anti Aging เซรั่มสารสกัดจากกุหลาบดำ Black Rose Extract จากประเทศตุรกี เนื้อเซรั่มของเรานะคะจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ค่ะ หยดลงบนใบหน้านะคะ 4-5 จุด แต่ครั้งนี้ขอเยอะนิดนึงค่ะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะ Memory Secret Anti Aging Serum ตัวนี้นะคะ จะช่วยบำรุงผิวให้ดูเรียบเนียน ชะลอและลดเลือนริ้วรอย ให้จุดด่างดำและดูจางลง ผิวนุ่มชุ่มชื้นกระจ่างใส ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ หลังล้างหน้าทั้งตอนเช้าและก่อนนอน